ลูกมะกระดอมน้อย ต้นเตี้ยๆมีดอกละ ต้นเตี้ยๆมีดอกแล้วนะคะนี่ ต้นแค แคป่า แคป่า อันนี้ต้นมะเข่ง ต้นมะเข่ง หนามส้มป่อยขึ้นคุม ขึ้นคุมเต็มเลย หญ้าเต็มสวนเลยค่ะ ยังไม่มีเวลามาจัดการ ยังไม่มีเวลามาจัดการเลย มีแต่เวลาขายของ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ไปขายของแล้ว